สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีพฤษภประจำวันที่ 8-14 พฤศจิกายน 2564 ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ ชาวพฤษภ จะเป็นคนที่มีพลังนะคะ มีความมั่นอกมั่นใจมากขึ้น มักจะมีความมั่นใจในตัวเองสูงนะคะ ถ้าเป็นเพศหญิงก็ถือว่าเป็นผู้หญิงเก่งนะคะ มีความรู้ความสามารถหรือมีทักษะพิเศษนะคะ ที่แตกต่างจากคนอื่น สัปดาห์นี้ก็จะเหมาะกับท่านที่ทำงานเป็นนายของตัวเองนะคะ หรือว่าทำงานฟรีแลนซ์อิสระต่างๆ ส่วนถ้าเป็นลูกน้องบริวารนะคะ เจ้านายก็จะมีความเกรงใจคุณเป็นพิเศษ หรือว่าเชื่อในฝีมือเชื่อในความสามารถนะคะ สัปดาห์นี้ชาวพฤษภจึงเหมาะกับการลุยงาน ใครที่ตกงานก็มองหางานก็จะมีเกณฑ์ได้รับข่าวดี ได้งานที่ถูกใจนะคะ จากทักษะความสามารถของคุณใครที่กำลังรอเป้าหมายความสำเร็จอยู่นะคะ สัปดาห์นี้ก็มีเกณฑ์ได้รับข่าวในเรื่องของความสำเร็จเข้ามานะคะ สัปดาห์นี้ยังเหมาะกับท่านที่ทำงานสายสร้างสรรค์ศิลปิน เรื่องของการแสดงการบันเทิงต่างๆ เรื่องของนักกีฬานะคะ ที่ใช้เรื่องของสรีระร่างกายนะคะ ก็จะทำได้ดี เรื่องของการเงินนะคะ สัปดาห์นี้ให้ระวังเสียเงินแบบคาดไม่ถึงนะคะการซื้อของใช้จ่ายในบ้าน หรือว่าเรื่องของจำเป็นเกิดเสียหาย ก็เป็นสัปดาห์ที่ต้องฉลาดใช้จ่ายนะคะ ก็จะแก้ปัญหาได้อย่างทันท่วงที สุขภาพโดยรวมนะคะ แข็งนอกอ่อนในภายนอกอาจจะดูแข็งแรงนะคะ ภายในคือจิตใจ ที่จะทำให้คุณท้อแท้หรือต่อสู้ไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องหาเวลาผ่อนคลายจิตใจพักผ่อนให้เพียงพอ บางรายก็ถึงคราวต้องตรวจสุขภาพแล้วนะคะ คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ คุณจะมีคนแอบปลื้มแอบเล็ง จากความสามารถจากการทำงานการเรียนของคุณที่โดดเด่นนะคะ ก็เป็นช่วงที่คุณอาจจะเก็บความรู้สึกภายในใจยังไม่ได้แสดงออกไปแก่คนรอบข้างนะคะ ท่านที่มีคู่แล้วนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ ถ้า สามีนะคะ ก็จะมีภรรยาที่ support ดูแลเป็นอย่างดีนะคะ ได้มีครอบครัวที่แข็งแกร่งนะคะ ภาพรวมครอบครัวมีความแข็งแกร่งลงตัวมากขึ้นในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ